สวัสดีครับพี่น้องชาติพันธุ์และพี่น้องไทยและชาวกะเหรี่ยงทุกท่านครับวันนี้ก็มาพบกันตั้งแต่เช้าในวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบกันเช่นเคยในรายการสถานการณ์การรบกันในประเทศเมียนมาครับแต่วันนี้นะครับเรามาดูทางกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่ได้ซุ่มยิงขบวนเรือของกองทัพเมียนอ่องเสียหายไปหลายลำในแม่น้ำอิดบดีจังหวัดภาคสกายนะครับก็ได้มีการซุ่มโจมตีเรือยักษ์ของกองทัพเมียนอ่องที่กำลังขนขบวนทหารขึ้นมาในพื้นที่ไม่ต่ำกว่า สองร้อย นายนะครับก็ได้ถูกฝ่ายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนกำลังพลไม่ต่ำกว่า สี่ร้อย นายที่ได้ซุ่มโจมตีริมแม่น้ำอิดบดีที่มีการดักยิงเรือบรรทุกของกองทัพเมียนอ่องด้วยจรวดหรือปืนสงครามต่างๆที่ได้ครบมือกันทุกนายนะครับเพราะว่าการวางแผนของกองทัพเมียนอ่องที่จะขนทหารขึ้นไปเพิ่มในพื้นที่ของภาคสกายนะครับก็ได้ถูกฝ่ายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชน PDF บี ดี เอฟ ที่ได้หลักซุ่มโจมตีในพื้นที่ต่างๆนะครับก็ได้ทำลายเรือยักษ์ของกองทัพเมียนอ่องไม่ต่ำกว่าสามลำเช่นกันนะครับแต่วันนี้เพราะว่าได้ถูกโจมตีอย่างหนักหน่วงเช่นกันนะครับกองทัพเมียนอ่องที่ได้ขนขบวนมาในพื้นที่และภาคพื้นดินนะครับกำลังจะเข้ามาสู่ในพื้นที่ของเขตอิดาวดีที่เราเกิดการปะทะกันกับกองทัพเมียนอ่องที่ติดกับภาคตะกายนะครับฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่ได้เสริมกำลังเข้ามานะครับก็ไม่สามารถเข้ามาได้ก็ได้ถูกสกัดกั้นพื้นที่ด้วยกองกำลัง พี ดี เอฟ หรือกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนได้ บี ดี เอฟ สกัดพื้นที่ได้ได้กระหน่ำยิงโจมตีกันอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับทำให้พี่น้องประชาชนได้ตื่นตระหนกตกใจและพากันหนีออกจากพื้นที่และไปเสาะหาที่ปลอดภัยและที่มีการปลอดภัยที่ไม่มีการรบกันนะครับและฝ่ายกองทัพเมียนอ่องนะครับที่ได้สกัดถนนต่างๆและกดตดควรพี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมาตามท้องถนนต่างๆและในพื้นที่แต่ละจังหวัดนะครับก็ได้มีการเข้มงวดการสัญจรไปมาตามบนท้องถนนนะครับไม่ให้พี่น้องประชาชนไปมาได้สะดวกนะครับฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่พยายามจะปิดกั้นถนนทุกสายและตรวจกลุ่มเยาวชนหรือกลุ่มวัยรุ่นหรือกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่เป็นผู้สงสัยเข้าไปร่วมกลุ่ม พี ดี เอฟ หรือกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนและ พี ดี เอฟ ที่ได้ประจำการในพื้นที่ของเมียวดีนะครับที่เกิดการปะทะกันนะครับและฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่พยายามจะปราบปรามเข้าสู่โจมตีกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนก็ได้เสริมทัพเข้ามากำลังพลไม่ต่ำกว่า สี่ร้อย นายนะครับมาทางเรือยักษ์และทาง รถบรรทุกไม่ต่ำกว่าคันนะครับก็จะพยายามเข้ามาโจมตีในเขตอิดาวดีนะครับและในเวลาตีสี่นะครับได้มีขบวนของกองทัพมินอ่องที่ได้ขนอาวุธยุทโธปกรณ์และเสบียงอาหารต่างๆนะครับและมาจอดที่เขตอิดาวดีและมีการยิงปืนคกและปืนใหญ่ต่างๆนานาเข้ามาในเขตพื้นที่ภาคตะกายและเขตอิดาวดีที่มีเรือบรรทุกของกองทัพมินอ่องกำลังขนขบวนเข้ามาในแม่น้ำนะครับและฝ่ายกองทัพมินอ่องก็พยายามสกัดกั้นปิดถนนและยิงปืนไปทุกทิศทุกทางได้ยิงขู่พี่น้องประชาชนที่พยายามสัญจรไปมาในบนท้องถนนนะครับพี่น้องประชาชนก็ตกใจกันมากและตื่นตระหนกและพากันหนีไปหาที่ปลอดภัยและบางคนก็หนีไปคนละทิศคนละทางและหนีเอาตัวรอดอย่างเร็วนะครับเพราะฝ่ายกองทัพมินอ่องที่พยายามยิงข่มขู่และโจมตีหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนก็ให้มีอยู่หลายพื้นที่แล้วนะครับถ้าวันนี้ฝ่ายกองทัพมินอ่องที่พยายามโจมตีนะครับประมาณที่โมงยานะครับก็ได้เกิดการประทะกันกับกองทัพมินอ่องที่ได้ประจำการในค่ายของในโมงยาที่ได้มีกองทัพมินอ่องกำลังพลสี่สิบกว่านายที่ได้ประจำการในค่ายนะครับก็ได้ถูกฝ่ายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนเข้าไปดักยิงทหารที่รักษาการปลอดภัยให้นายพลของมินอ่องในพื้นที่นะครับก็ได้ถูกฝ่ายกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนเข้าไปจัดการลูกน้องมินอ่องไม่ต่ำกว่าหกนายและมีการได้รับบาดเจ็บสิบกว่านายนะครับเพราะฝ่ายกองทัพมินอ่องที่ได้มาประจำการเอาหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนมาเปลี่ยนร่วมมนุษย์นะครับและมีการจับกุมพี่น้องประชาชนไปบางส่วนที่เอาพี่น้องประชาชนมาเปลี่ยนรั้วกั้นให้กลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนยิงลนพี่น้องประชาชนไปก่อนถึงจะไปถึงกองทัพลูกน้องมินอ่องนะครับแต่ฝ่ายกองทัพมินอ่องก็ได้ถูกโดรนของกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนไล่ตรวจสอบและมีการทิ้ง อาร์ พี จี ลงไถ่ที่รองนายพลที่ได้ประจำการได้ปฏิบัติหน้าที่เสียชีวิตทันทีหนึ่งนายและพลทหารลูกน้องไม่ต่ำกว่าห้านายนะครับและฝ่ายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนก็ได้ทำลายค่ายของกองทัพมินอ่องและมีการยึดค่ายของกองทัพมินอ่องที่ได้ประจำการนะครับในการเผาทิ้งทั้งหมดและยึดอาวุธปืนและเสบียงอาหารต่างๆที่มีในค่ายของกองทัพมินอ่องออกไปให้หมดนะครับพี่น้องประชาชนที่ได้อยู่ในพื้นที่ของหมู่หยานะครับตื่นกระหนกตกใจนะครับก็ได้พากันหนีและประสานกันให้วางแผนหลบหนีออกจากพื้นที่อย่างด่วนนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพมินอ่องวางแผนที่จะมาทิ้งระเบิดชัยอย่างต่อเนื่องเหมือนที่ผ่านมานะครับพี่น้องประชาชนก็ได้จูงลูกจูงหลานจูงสัตว์เลี้ยงต่างๆที่จะแบกเบียกผ้าเบียกครัวและเบียกสิ่งของต่างๆออกจากพื้นที่และ อุปกรณ์การใช้ในครัวเรือนต่างๆนะครับเพราะว่าฝ่ายพี่น้องประชาชนที่ได้ตื่นตระหนกตกใจและมีการหลบหนีออกจากพื้นที่อย่างหนักนะครับฝ่ายกองทัพบินอ่องที่ได้เห็นพี่น้องประชาชนกำลังหลบหนีออกจากพื้นที่และมีการยิงพี่น้องประชาชนได้รับบาดเจ็บไม่ต่ำกว่าแปดคนนะครับฝ่ายกองทัพมินอ่องที่ได้ยิงกับพี่น้องประชาชนและพยายามโจมตีไปทางพี่น้องประชาชนนะครับพี่น้องประชาชนก็ตกใจมากและหนีไปคนละทิศคนละทางและหนีเอาตัวรอดนะครับฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่พยายามเอาเป้าหมายที่พี่น้องประชาชนมาเป็นหลักนะครับแต่ปกป้องพี่น้องประชาชนก็ค่อยซุ่มโจมตีทางเข้าทางออกต่างๆนะครับที่ค่อยจับตาดูที่กองทัพเมียนอ่องจะเข้ามาสู่ในหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนนะครับแต่พี่น้องประชาชนก็ไม่กล้าอยู่ในหมู่บ้านและกลัวกันทั้งหมู่บ้านได้พากันหนีไปอยู่ต่างจังหวัดและบ้านญาติบ้านพี่บ้านน้องนะครับและมีการหลบหนีไปทางเกษตรกรนะครับเพราะว่าในพื้นที่โมยาไม่มีภูเขานะครับและและไปหนีต่างจังหวัดไปอยู่ที่ต่างจังหวัดและที่มีญาติพี่น้องถ้าไม่มีก็ไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยหรือในวัดวาอุโบสถต่างๆที่มีการปลอดภัยนะครับแต่ไปอยู่ที่บ้านก็ไม่ปลอดภัยนะครับฝ่ายกองทัพเมียนอ่องก็ยังพยายามมุ่งเป้าและยิงปืนใหญ่ไปทางโรงเรียนและวัดอุโบสถต่างๆอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่พยายามโจมตีด้วยอาวุธขนาดใหญ่นะครับที่ได้ยิงใส่บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนได้รับความเสียหายไม่ต่ำกว่าสามสิบหลังคาเรือนนะครับและพื้นที่หมองยาก็ได้เกิดการปะทะกันหลายวันติดกันแล้วนะครับผมก็มาเลยมาออกข่าวให้พี่น้องประชาชนนี่แหละครับเพราะว่าการพยายามของลูกน้องมินอ่องที่ได้เล็งเป้าไปที่ทางพี่น้องประชาชนที่กำลังจะหลบหนีกันนะครับบางกลุ่มนะครับบางภาคและที่ได้มีการวางแผนปิดถนนทุกสายนะครับที่มีพี่น้องประชาชนกำลังจะหนีออกต่างจังหวัดนะครับก็ฝ่ายกองทัพมินอ่องก็มีการรีดไถทรัพย์สินพี่น้องประชาชนและเป็นเงินทองต่างๆที่พี่น้องประชาชนได้ไปติดไม้ติดมือออกจากหมู่บ้านนะครับฝ่ายกองทัพมินอ่องก็พยายามจะรีดไถให้หมดเนื้อหมดตัวนะครับไม่ให้พี่น้องประชาชนเดือกินเดือใช้อะไรทั้งนั้นนะครับนี่ครับการละเมิดของกองทัพมินอ่องนะครับไม่สนใจเรื่องของสิทธิมนุษยชนแต่อย่างใดนะครับฝ่ายกองทัพมินอ่องนั้นทำได้ทุกทีและทุกทางนะครับไม่ว่าการจะทำลายทุกอย่างไม่สนนะครับแม้แต่พระสงฆ์ก็ยังยิงได้นะครับฝ่ายกองทัพมินอ่องก็ถือว่าตัวเองทำได้หมดในประเทศนะครับที่มาวันนี้พี่น้องประชาชนก็ อยู่ไม่ได้ก็เลยพากันหนีออกไปอยู่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศบางพื้นที่ก็ไปทำงานต่างประเทศนะครับหลบหนีเข้าไปอยู่ต่างประเทศนะครับการรบกันในในพื้นที่ของหมู่ยานะครับที่ได้เกิดการปะทะกันกับกองทัพเมียนอ่องนั้นฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่ได้ยิงระเบิดไทยกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนในพื้นที่หมู่บ้านของจินมานะครับก็มีกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนและเสียชีวิตไปสามนายและบาดเจ็บสี่นายนะครับฝ่ายกองทัพเมียนอ่องก็ในพื้นที่หมอยาได้เสียชีวิตไปสองนายและบาดเจ็บไม่ต่ำกว่าหกนายนะครับและเรื่องของการทุรการปะทะกันในหมู่บ้านโมงยาที่ได้เกิดการปะทะกันอยู่อย่างต่อเนื่องฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่พยายามจะยิงปืนใหญ่ออกไปทุกทิศทุกทางและยิงเข้าไปทุกมุมที่หวังจะให้โลนพี่น้องประชาชนที่ได้พักอาศัยในหมู่บ้านหรือที่พักพิงในวัดวาอุโบสถต่างๆนะครับครับสำหรับเรื่องของสถานการณ์การรบกันในประเทศเมียนมาที่ได้เกิดการปะทะกันเป็นประจำนะครับเช้าวันนี้ผมขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่านนะครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเลยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีทุกๆท่านครับ